เวลาที่ท่านจะสดับปฏิบัาิกาท่านบุษ่าจงอย่าลืมว่าสนับตัวท่านให้มีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะต้องตายความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงจงจำไว้ถึงให้ถึงที่สุดหรือว่าจำไว้ทุกวันลืมตาขึ้นมาเช้ามีความรู้สึกว่าเสมอ ว่เราอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้าอาจจะตายก่อนก็ได้ความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายถ้าเราตายเร็วก็ดูตัวอย่างสัตว์ในอบายภูมิมีนรกระเปลดเป็นต้นถ้าก่อนจะตายถ้าเราทําความดีนั่นก็เรื่องที่เราจะฟังต่อไปข้างหน้าในด้านวิมานและวัตถุ จะเห็นผลมีความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์บริสุทธิ์มีความสุขถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อนแล้วเป็นเทวดาเหมือนกันางเปรตทั้งสองนั้นท่านจงตั้งใจไว้ว่าโลกเป็นทุกข์กายเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความพลาดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ทุกมาจากไหนทุกมาจากตัณหาคือความทะยานอยากถ้าเราทรําลายตตัณหาเส้นได้ตัวเดียวเราก็สิ้นทุกข์ตัณหาจุดไหนที่เราจะมองกันขึ้นหนึ่งจุด หลงไหลไฝ่ฝันไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนื่องในกามารมณ์อยากได้ในสิ่งนี้รี่ว่าตัณหาเป็นทุกข์มีความโลภความอยากได้อยากร่ำร,ำรวยมีอาชีพที่ไม่สมควรกับสภาวะของตนถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าโลภอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคลอื่น ถ้าเป็นประโยคาวจรก็ชื่อว่ามีจิตติดติมีจิตติดอยู่ในราบแม้จะหามันได้โดยชอบรรมจะจิตจิตมันติดอยู่ในราบนั้นๆก็ชื่อว่าเป็นตัณหาในข้อนี้เป็นคนที่สิ้งความดีหาความดีไม่ได้และก็ความอยากอีกอย่างหนึ่งอยากโกรธอยากพยาบาท อยากเด่นอยาก,ยากดีอยากเด่นติดอยในโลกกรรมแล้วก็อยากจะหลงคิดว่าเราไม่แก่คิดว่าเราไม่ปว่วยคิดว่าเราไม่ตายมีสภาวะของจิตไม่เนื่องด้วยความเมตตาปราณีไม่เนื่องด้วยพรหะมีหารสีไม่มีการเสียสละรวมความว่าตัณหาประเภทนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิด มันต้องเกิดต้องแก่ต้องป่วยต้องตายต้องพัดพาจะของรักของชอบใจอยู่เรื่อยไปเป็นของไม่ดีจนน้อมจิตไปถึงคำสั่งสอนขององสมเด็จไปชนสีในมหาสติปัฏฐานาสูตรเมื่อเราเห็นร่างกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงสักว่าเห็นจิตไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายนั้นถามว่าเราเห็นอะไรละ่ะ เห็นร่างกายเขางบุคลอื่นก็ไม่ผูกพันในร่างกายคนอื่นเราไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของเราเราไม่ผูกพันในทรัพย์สินทั้งหมดในโลกเป็นอันว่าเราไม่พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกกับพรมโลกสิ่งที่เราต้องการคือนิพนิพัน,น,พานหาจุดทำลายความรักในระหว่างเพศ ทำลายอำนาจของความโลภทำลายอำนาจของความโกรธทำลายอำนาจของความหลงเราศึกษากันมาแล้วทรงอารมณ์จิตไว้ยอย่างนี้ไม่ชาดดวงจิตของท่านเกลียยส่องใสเหมือนแก้วเวลาตายแล้วก็ไปนิพพานไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องพัดพลาดจากของรักของชอบใจไม่มีอะไรเป็นทุกข์ นี่เป็นเรื่องของท่านนันหลายที่จะต้องพยายามทรงจิตไปเสมอแล้วการทรงจิตไว้เพื่อให้จิตทรงอยู่เรื่องในการจิตจะดังอภิวรหะแบิกายคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกก็คำภาวนาความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราต่อสู้จริงๆก็ไม่มีแล้วก็ไม่เห็นได้ของยาก ดูปฏิบทาของท่านผู้เฒ่าฟังมาแล้วอย่าฟังทิ้งฟังแล้วฟังปฏิบัติตามท่านทำได้เราก็ทำได้ท่านบรรลุได้เราก็บรรลุได้นี่มาฟังปฏิบัตาของท่านต่อไปโดยย่อแตนกล่าวว่าในสมัยเมื่อได้อสุป,ปสัญญาเห็นกระดูกลอยมาแล้วก็พิจารณา เห็นคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดมันเป็นกระดูกก็จับกระดูกเป็นภาพนิมิตจงถ้าจิตทรงชานสี่เป็นนั้นว่าอสุปกรรมฐานนี่เขาบอกว่าเป็นกรรมฐานพิจรารณาจิตจะทรงย็นได้ยาวสูงแค่ปฐมฌานเขาว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆถ้าฉลาด เราก็เอาปฐมวชานมาทาําฌานทั้งแบบสบ,สบายๆทั้งฌานสีท่ท่านบูเท่าท่านลอยฟังว่าท่านจับเอาก็สบทั้งหมดมาได้อธิกังประตูคนลังปทีิคนลังแล้วท่านก็ไล่เบี้ยไปเลยตั้งแต่หนึ่งถึงสิบจับภาพให้ทรงจิตมันเน่าแบบไหนมันเหม็นแบบไหนมันเละแบบไหนไม่ขึ้นแบบไหนมันพองแบบไหน ท่านทำเป็นฌานสีได้หมดทุกกาณทุกอสบสิบอย่างจิตใจทรงตัวเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรเน่าหมดเห็นวัาถุกท่าต่างๆมีสภาพเป็นโครงกระดูกไม่มีความติดในความสวยสดงดงามแต่ถ้าว่าเวลานั้นเป็นเรื่องขขาสมถาภาวนา แต่ความรู้สึกในระหว่างเทเพศมันก็ไม่มีเห็นคนคนเน่าเห็นสัตว์สัตว์เน่าเห็นคนเป็นกันดกเห็นสัตว์เป็นกันดกมีสภาพน่าเกลียดแต่จิตยังไม่น้อมไปได้วิปัสสนาอย่างสูงมัวเล่งแค่สมถะภาวนาเห็นว่าเน่าเห็นว่าเหม็นเห็นมันน่าเกลียดเห็นว่าโสโครกนี่เป็นสมถะภาวนา ถ้าเป็นมิปัสนาภาวน,นาต้องพิจารณาถึงความเส,สื่อมโทรมของร่างกายมีสภาพไม่เที่ยงเสื่อมไปทีละน้อยเดะนน้อยแล้วในที่สุดมันก็สลายตัวจิตไม่ควรจะเข้าไปยึดไปถือท่านบอกว่าเวลานั้นอารมณ์มิปัสนายานท่านมีนิดหน่อยเล่นเฉพาะสมถะภาวน,นาให้มันช่ำใจเพราะความเข้าใจผิด ตามบันทึกท่านบอกว่าถ้าเราคิดควบกับวิปสัสนาชิเวลานั้นความจริงพระอาจารย์คือหลวงพ่อปายก็สอนบอกวิปัสนาแต่ว่าท่านเป็นคนใจเดียวถ้าจะเอาอะไรเอาให้มันพังไปเป็นด้านๆถ้าไม่ได้ยอมตายซะดีกว่าขึ้นชี้ว่าคําว่าไม่สามารถในชีวิตนี้จะไม่มีสําหรับท่านท่านบันทึกท่านบอกอย่างนั้น รู้สึกว่ามีกำลังใจเด็ดเดี่ยวมากในสมัยที่กำลังเล่นอสุภกรรมฐานนั่นก็มีวิปาาัสนาญาณวิปัสนาญาณเจือปนนิดหน่อยการการชานเสื่อมสิ่งที่เป็นศัตรูกับอารมณ์อย่างนี้มันก็เกิดนั่นก็คืออิสตรีซึ่งเป็นเพศตรงกันข้ามสตรีก็ระวังบุรุษ ถ้าบุรุษก็ระวังสตรีเขาจะเข้ามาบละฟบัลลมด้เหตุต่างๆมาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ในฉันถ้าในฐานะที่อยากจะเป็นคนรักด้วยดีไม่ดีก็พูดเปิดเผยชวนรักชวนแต่งงานแต่ต้องระวังนักวก็จงอย่าไปโทษใครเขา ถ้าเราไปหลงละเมอในคำป่อยอทั้งไลเรานั่นคำชักชวนความดีของเรามันจะด้วนชาญจะสลายตัวท่านตามบันทึกของท่านบุเทาบอกก็มากันหลายแบบคนมากันหลายฐานะเรียกว่าทุกอย่าง ความสวยก็มีความร่ำรวยก็ปรากฏศักดิ์ศรีก็ใหญ่ฐานะก็สูงมากันทุกแบบท่านก็เฉยจะมาอย่างไงก็ช่างแต่เมื่อโผล่หน้าเข้ามาั้งเอาความพังคือว่า,าร่างกายเน่าเข้ามาตั้งไว้เป็นสุปสัญญาจึงกระทั่งมีสตรีนางหนึ่งถึงก็ออกปากว่าคนหน้าโง่อย่างนี้ไม่นะไม่เคยไม่ไม่เคยพบ พระสตรีนางนั้นสมัยนั้นเธอยังมีอายุไล่เรียกกับท่านเป็นสาวพระท่านก็กําลังเป็นหนุม่มถ้ามีเงนนนนินนับแสนคนสมัยนั้นนับแสนเวลานี้ก็นับเป็นสิบสิบ,สบล้านเอาทั้งร่างกายเอาทั้งทรัพย์สินท่านหลายเข้ามาล่อท่านก็ไม่อยู่เอาหูเป็นนาวตาไปไร่เขาพูดทางนี้ถึงกับไปทางโน้นเขาพูดทางโน,น้นก็ทําเป็นทางนี้ถ้าไม่รู้ไม่ชี้เสีย เขาพูดมาน้อมมาเลยได้ของความรักระหว่างเพศทั้งแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจแต่ว่าเธอนางนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามใช้เวลาพยายามอยู่ประมาณหนึ่งปีเป็นอันว่าราชสีไม่สามารถจะฆ่าหมูได้เพราะหนูหมูตัวนี้กลายเป็นหมูป่าาว่มาอย่างนั้นมันมีเขี้ยวมีเล็บในที่สุดเธอก็เบื่อน,นายถ้อยไปเอง แต่การถอยไปได้ตนเองก็ยังไม่พอยังมีให้คนอื่นมาติดต่อเป็นตัวแทนท่านก็เลยบอกว่าท่านก็ต้องปล้ำการสุปรปสัญญาอยู่ตลอดเวลาในที่สุดท่านก็ชนะท่านชนะตอนไหนชนะตอนที่เรียกว่าไม่จิตใจไม่น้อมไปตามนั้นความสำคัญ ในความรักไม่มีทําให้คนใจด้านแต่ยังไม่ได้พระอนาคาม,มีเป็นเรื่องของชาญโลก,กีเท่านั้นท่านคุยฟังว่าเจ้าชาญโลก,กีเนี่ยแม่มันต้องระวังมันจริงๆเผลอไม่ได้เผลอไม่ลายอารมณ์แวบเข้ามาทุกทีแต่ว่าเป็นเคราะห์ดีจริงๆที่ท่านไม่ยอมแพ้มัน เป็นนันว่าเมื่อท่านไม่ยอมแพ้มาตูคามผู้เป็นศัตรูกับอสุภกรรมฐานเขาก็แพ้ไปเองในช่วงนั้นท่านบอกว่ามันมีความลำบากใจไม่น้อยนี้เสือปะจระเข้อยู่ตลอดเวลาคนนี้หมดไปคนใหม่พลูคนมาคนนั้นหมดไปคนนี้พลูคนมามีลีลาด้วยแบบการแท้งปวงท่ารมธรรมดาแล้วทนไม่ไหว แต่ท่านก็เลยมัดอารมณ์ฌานแนวสุภะมรฐานหนักขึ้นยิ่งมีคนมากมาเท่าไหร่เมื่อคนเยขึ้นกุติจะมาพบกับท่านท่านก็จับอารมณ์เข้าฌานสี่พิจารณาทราบภาพของสตรีเป็นซากศพเน่าเละไปหมดเป็นอันว่าท่านชนะเมื่อท่านชนะแล้วท่านอาจารย์ก็ยิ้มครืลงองโลภปาน เม่เห็นหน้าท่านเข้าท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกชนะเราเลยท่านก็กราบเรียนหลวงพ่อปานว่าชนะแล้วหลวงพ่อปานบอกยังไม่ชนะจริงการชนะอย่างนี้เป็นประเภทจับเสือกดคอลงไว้เท่านั้นเรียกว่าเรากอดคอเสือไม่ให้เสือกัดระวงังกำลังชานทาพลาดมอไรเสือเมื่อนั่นเสือกัดตายเม่นนั้น แล้วหลวงพ่อปายก็สั่งว่าจงอย่าประมาทกรรมาฐานกองใดท่านได้แล้วถ้าจะทํากรรมาฐานกองอื่นต่อไปต้องใช้กรรมาฐานกองเดิมให้มีความจุใจให้มีอารมณ์ทรงตัวเสก่อนจงอย่าทิ้งของเก่าอย่าอย่าเดินไปหาของใหม่ต้องไล่เบี้ยของเก่าไปครบก่อนเมื่อไล่เบี้ยของเก่าไปครบแล้วจึงจับของใหม่ต่อไป แล้วท่านก็บอกต่อไปว่าของใหม่ของเธอยังจะปรากฏขึ้นภายในระยะคืนนี้นี่พระอาจารย์ชั้นท่านดีท่านบอกอย่างนั้นแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะถามว่าอาตมาเป็นครูท่านเวลานี้จะบอกบ้างไม่ได้หรือก็ขอตอบคําเดียวว่าไม่ขอวัดรอยอาจารย์ ครูบาอาจารย์ทำมาอย่างนั้นแต่มาไม่ขอวัดรอยท่านจะขอแนะนำท่านไปตามคันลองปกติธรรมดาเป็นสายกลางเท่านั้นจะไม่จีจุดเฉพาะเว้นไว้แต่ว่าท่านใดถ้ามีความสามารถจะตัดสังโยดได้อย่างนั้นจะเตือนไว้นิดๆพอเป็นนิดตเครื่องหมายเท่านั้นจะไม่บอกชัด ทังนี้เพราะอะไรเพราะว่าการพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสูงสวัสดิโสภาพมาฟังปฏิบัติาของท่านพุเทเฒ่าต่อไปอันนี้จะไม่เล่าให้ยาวนักรัดลัดจะได้มีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อหลวงพ่อปานพยากรณ์มาอย่างนั้นว่ากรรมฐานเก่าจะเกิดท่านก็ระงับธรรมปรีติต้องระวังให้ดี คำว่าปีติความอิ่มใจความปลื้มใจความหวังไม่เกิดขึ้นมาไรการสลายตัวของความดีมันจะปรากฏว่นนั้นข้อนี้ขำันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องระวังเมืเ่อนำมาเสการครูบาอาจารย์กลับมาที่ของตนอย่าลืมว่าท่านพูน้นี้ท่านเป็นนักปฏิบัติที่ไม่มีเวลา อคำว่าเวลาแน่นอนของท่านไม่มีท่านพอใจเมื่อไรก็มาน,นั้นแหละท่านไม่มีท่าในการปฏิบัติไม่ใช่ต้องไปหาท่านั่งเครียกขัดสมาธิท่านใช้อิริยาบถทุกอย่างไม่ไดตานั่งเล่นปลายสะพานน้ำมองดูน้ำใสก็ใจจับน้ำเป็นสมาธิจะดูอะไรสักอย่างในสมัยที่มีความ ช่ำชองในอสุภกรรมฐานท่านก็เอาทุกอย่างไปอสุภเสียหมดอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามมันมีความสุกปกเป็นภาคพื้นแม้แต่ผ้าใหม่ก็มองเห็นสุปกปกราไอ้สีสันวัณณะทาั้งหลายนี่มันมาจากความสุปกปกสิ่งที่เข้ามาแปดเพื่อนมันเป็นของสุปกปรกเนื้อได้ที่เขานำมามันก็เป็นเนื้อได้ที่มาจาก ถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายฝ้ายมันต้มีพืชพันธุ์มาจากวัตถุท่ายคือปุ๋ยที่สกปรกท่านเห็นแบลสุเปร์การาทานไปหมดท่านก็เชื่องสบายแต่อย่าลืมชานโลกีพังง่ายเมื่อระงับกําลังใจก็กลับมาที่นอนเล่นนอนเล่นแบบสบายสบายพอใจสบายก็จับอาสุภสัญญา คือจับอนาปาลุสติพอทรงตัวพอจับภัพเป็นกอทรงตัวแล้วเสียเวลาไม่ถึงหนึ่งวินาทีจากนั้นอธิกังประตุลังกันดูกก็ปรากฏท่านก็กำหนดกันดูกว่าเป็นของไม่ดีมาตอนนี้ท่านบอกมีอารมณ์เคริ้มนิดอารมณ์เคริ้มไปนิดจิตพลาดจจกระโดกเหลอมีสภาพมันหลับผู้ประจุดหนึ่ง นั่นเป็นอาการของกรรมฐานเดิมสลายตัวหายไปเพราะกรรมฐานของใหม่จะปรากฏเมื่อจิตวูบลงไปขนาดหนึ่งมีสภาพคล้ายจะหลับไปนิดหนึ่งชุวขณะปลาเดียวเดียวจิตก็สว่างพลงขึ้นมาใหม่ตอนนี้ปรากฏว่ามีแสงไฟปรากฏเป็นดวงใหญ่ขึ้นในเบื้องหน้า คราวนี้ท่านไม่รอแล้วเพราะเป็นผู้ชํานาญในเป็นผู้ชํานาญในวิสุทธิมรรคความจริงลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานสมัยนั้นที่เอาจริงเอาจังเขาม,มีความชํานาญในวิสุทธิมรรคเหมือนกันหมดพอดวงไฟปลายกดขึ้นท่านก็จับเตโชกสินจับเตโชกสินอยู่พักเดียวเวลานั้นเป็นเวลาบ่ายประมาณสองโมเสร ตามเวลาที่ท่านเขียน,นไว้ท่านบอกเห็นแสงไฟแปรกดก็จับไฟภาวนาว่าเตโชกสินังดูแสงไฟเพราะจิตเป็นชานสีอยู่แล้วเป็นของไม่ยากแสงไฟก็ปรากฏชัดมันก็ลุกท่วมมากขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีเก,กือบจะเต็มท้องอากาศท่านก็ทราบว่านี่เป็นอุกหานิมิตใหญ่ ต่อมาไม่ช้าไม่นานนักเวลาผ่านไปประมาณสักสิบนาทีไฟก็ลงมาสภาพคงที่ในลักษณะเดิมแต่เปลี่ยนจากแสงไฟเดิมกลายเป็นสีเหลืองเป็นสีเหลืองแก่ท่านกับภาวนาจิตจับภาพมันทรงตัวเสรแล้วนี่เพราะสุปกรรมฐานเป็นชานสีอะไรไมันก็ไม่ยาก แสงไฟจากสีเหลืองก็กลายเป็นเหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปเหลือเหลืองเล็กๆน้อยเป็นขาวจากขาวทั้งหมดเป็นประกายพลิกเป็นอัปนามสมาธิเชื่อขนาดเดียวอีกไม่กี่นาทีจิตก็จับกระสินทรงฌานสีอันนี้เป็นของเก่าท่านบอกว่ากระสินเป็นฌานสีที่เขาเล่นกระสินเตโชกระสินอยู่อย่างนี้ ไม่ยอมเอาอย่างอื่นทั้งหมดอยู่เอาว่ากันเจ็ดวันให้มันช่ำใจนึกมาเวลาไหนคะ็ะแม่แต่ขณะเดินไปบินธมบาตนึกถึงภาพกระสิงก็ปรากฏชัดเป็นประกายพึกแจ่มใสจะไปอับน้ำท่านน้ำท่านน้ำมันน้อยพระมากต้องนั่งคอยกันเวลานั่งอยู่อย่างนั่งก็หลีกจากเพื่อนที่เขาคุยกันมาห่างมานิดหนึ่ง ตาไม่หลับตาลืมใจจับภาพกระสินภาพกระสินก็ปรากฏชัดมีความช่ำบังคับให้สูงให้ต่ำก็ได้เมื่อท่านเล่นกระสินกองเดิมจนชำนาญได้ถึงชาญสี่ทรงได้ตามเวลาภายในเจ็ดวันหลังจากนั้นก็ไล่เบี้ยกระสินทั้งหมด กสินปฐวีกสินเตเตโชกสินเป็นการทรงตัวแล้วนัแ้วก็ปฐวีกสินวาโยกสินอาปกสินโลหิตกสินปิตกกสินนรละกสินโอทาติกสินอาโลกสินอากายกสินเกสินทั้งหมดอีกเก้ากองเสร็จภายในหนึ่งเดือน เมื่อเสร็จภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ตั้งใจคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะสามารถสร้างอภิญญาสมาบัติได้แต่ถ้าว่ากำลังใจก็ตั้งคิดว่าเรื่องอภิญญาสมาบัติทิ้งไว้ก่อนเรามาว่าสมาบัตแบกกินก่อนดีกว่าจะได้เป็นทนุน ถ้าบังเอิญตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตมาหันเมื่อไรเพราะอายสมาบัติแปดเป็นเป็นพื้นฐานเราก็จะเป็นอรหันตปฏิสมัมพิทายาณฉะนั้นท่านจึงจับกรสิงกองใดกองหนึ่งให้ทรงตัวแล้วเพื่อกสินนั้นแล้วจับอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ ากินจัญญาญานะพิจารณาเห็นว่าโลกทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือเนวะสัญญาณาสัญญา,าญ,ญานะท่านว่าอีนี่ทํายากหน่อยสามอย่างนั่งกล้วยๆทั้งนั้นจับแผลบเดียววันเดียวคําว่าวันนี้ไม่ได้เต็มวันวอเดียวเดียวก็รมทรงตัวสำหรับวันเนวะสัญญาสัญญายตนะชักจะยุ่งยุ่งสักนิด เพราะคำว่าเนสัญญานาสัญญาเจตนะมีสัญญาทำเหมือนคนไม่มีสัญญาสัญญาแปลว่าความจําความจํามีอยู่ทาว่าเป็นคนไม่มีความจําใครเขาด่าเ็าแกล้งไม่รู้ทําใจเฉยเหมือนกับสังขารุปีคาญาณใครเขาชมก็ไม่สนใจมันจะหนาวมากมีผ้าน้อยก็ปล่อยมัน หนาวแค่ไรก็ช่างมันทําให้คนไม่หนาวเอาจิตเข้าจับอยู่ในฌานไม่ตลอดเวลามันจะร้อนใจกเกินไปก็ไม่สนใจอย่าจะร้อนก็เชิญร้อนฉันเป็นของไม่แปลกร้อนเท่านี้ไม่สําคัญตายลงนรกร้อนกว่านี้ใครจะว่าดีว่าชั่วไม่รับรู้ใครจะประกาศต,ตัวตัวเป็นศัตรูจะประกาศตัวเป็นมิตรไม่สําคัญ เป็นอันไม่เห็นหน้าคนก็ทักไทยปราศัยกันตามปกติใครจะเกลียดใครจะรักไม่สนใจตามสมบายของเขาเราเท่านั้นเป็นผู้ทําจิตให้ดีแล้วมันก็หมดเรื่องท่านบอกว่าท่านปลุกปล้ำกันในวสนา,นาสัญญานาสัญญาเจตนะจริงๆมาประมาณ15วันถึงชนะแน่นอนสามารถทรงกําลังจิตได้เป็นปกติคราวนี้ก็เล่นชัน อยากชานที่แปดที่เจ็ดที่หกที่ห้าที่สี่ที่สามที่สองที่หนึ่งไล่ชานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปให้เหมือนคล่องตัวหลับตาลืมตานั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่ไม่เลือกเวลาว่ามันยองคลองอีตัวนี้ตั้งเวลาไว้หนึ่งเดือน ว่าหนึ่งเดือนนี่จะไม่เอาดีทางไหนย่ยาวดีในทานชาตานเล่นชายเข้าฌานตามลำดับฌานและเข้าฌานสลับฌานคือเข้าชา,านที่หนึ่งเล้วเข้าชานที่แปดออกชานที่แปดเข้าชานที่สองออกชานที่สองเข้าชานที่สี่ออกชานที่สี่เข้าชานที่เจ็ดว่ากันสลับกันไปตามแบบนี้จนคล่องเมื่อคล่องตัวดีแล้วมีอารมณ์ทรงตัว ก็ชื่อว่าเป็นผู้คล่องในสมาบัติแปดเมื่อคล่องในสมาบัติแปดก็มีความอินใจคิดว่าถ้าเราสามารถทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ถ้าเราสามารถตัดก,กิเลสให้เป็นสมุทเปรบารเราก็จะเป็นพระหลานปริสัมมิทายานตามที่เราคิดไว้ในเบื้องต้นสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เวลาไม่อำนวยไม่ช่วยพูดต่อไปเพราะหมดเวลาเสียแล้วต่อแต่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังจะกายตามปกติตามอธัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปตามอธัธยาศัยจงใช้กำลังใจอย่างท่านวูเทาผลที่เพิงปรารถนาจะสมหวังก็ท่านโรยการท่องโปรสวัสดี